สวัสดีครับตอนที่ฉันจะมาโคชชิ่งในหัวข้อ ยุทธศาสตร์การพัฒนาโลจิสติกในประเทศไทยนะ เอ่ออย่างแรกบอกไว้ก่อนว่าชัยไม่ได้จบมาสาขาโลจิสติกนะ <laughs> สาขาที่ชัยจบเนี่ยเป็นการตลาดแต่ว่าอ่าอย่างในอย่าง เรื่องโลจิสติกเนี่ยพอเข้าใจอยู่บ้างนะฮะ <laughs> เออก็คือพยายามจะผลักดันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วตั้งแต่เรื่องเส้นทางรถไฟ อ่าที่จีนเขาพยายามจะทำแล้วนะเพราะว่าเรามองว่าการลงทุนตรงนี้มันเปลี่ยนโลกได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการขนส่งเนี่ยต้นทุนน้ำมันมันสูงสูงขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่พัฒนาโลจิสติกให้มันได้ดีกว่าเดิมเนี่ยเราจะคุมต้นทุนลดต้นทุนการขนส่งไม่ได้ใช่ไหมฮะงั้นเราก็ต้องหาเส้นทาง ใหม่ที่มันสั้นลงซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันหาได้อยู่แล้วนะแล้วเรามีทางเลือกเยอะมากมายเราจะใช้รถไฟความเร็วสูงก็ได้ใช้เรือก็ได้ใช้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเออมันมันมันพัฒนาได้หลายแบบนะซึ่งปัจจุบันก็มีการถกกันคุยกันเรื่องเรื่องการทำแลนด์บริดจ์แลนด์บริดจ์ที่จะข้าม ผ่านจนคอคอสกะนั่นเองคือไม่ไม่ต้องตัด ไม่ต้องทำคลองแล้วนะถ้าตัดประเทศทำคลองเนี่ยจริงๆแล้วมันลงทุนสูงนะ ใช่ว่ามันลงทุนสูงสูงเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ขุดคลองเล็กๆที่มันตื้นๆหรอกคุณต้องขุดคลองที่มันลึกมากเลยเพราะว่าเรือขนส่งสินค้าเนี่ย ต้องต้องต้องท้องลึกต้องเป็นเรือท้องลึกแล้วก็ถ้ามันไม่ลึกมันก็จะขนส่งสินค้าได้ไม่มากใช่ป่ะ <laughs> เป็นเรือท้องแบบไม่ไม่ลึกเป็นแบนอย่างเงี้ยขนส่งได้แค่ไม่กี่อันได้ยังไงล่ะใช่ไหมมันก็ต้องขุดกันเยอะมากเลยนะลงทุนก็สูงมากเงี้ย ถ้าเป็นแลนด์บริดจ์แลนด์บริดจ์แล้วก็ขนส่งสินค้าผ่าน แลนด์บริดจ์ใช่ไหมแล้วก็เอา เอ่อไปลง ที่ท่าเรืออย่างเงี้ยมันก็ก็ได้เหมือนกันนะแล้วมันก็ประหยัดประหยัดในในแง่ของการทำโครงการทั้งโปรเจกต์เนี้ยลงได้ได้เยอะกว่านะ ฉันมองว่าอย่างนั้นนะเออแลนด์บริดจ์เนี่ยมันจะถูกกว่าถูกกว่าให้ขุดขุดคลองอยู่ เยอะเลยทีเดียวนะอืมโอเคละอืมทีนี้ก็คือเข้ามาพูดถึงเส้นโลจิสติกนะสองเส้นนะที่ชายอยากจะแนะนำก็คือว่าเส้นขวางเนี่ยชายพยายามจะขับดันมานานแล้วเส้นขวางคือเส้น เชื่อมสองอ่าวคืออ่าวทวายกับอ่าวสัตหีบของไทยอ่าวทวายของพม่าเมื่อเชื่อมกับอ่าวสัตหีบของไทยปุ๊บเนี่ยมันจะเชื่อมอะไรได้เยอะเลยเส้นขวางนี้เป็นเส้นเลือดขั้วหัวใจเลยพูดง่ายๆนะ หัวใจคืออะไรคือกรุงเทพประเทศไทยเนี่ยมีหัวใจคือกรุงเทพนะฮะถ้าเชื่อมเส้นนี้ได้ปุ๊บมันจะเชื่อมอะไรมันก็จะเชื่อมให้พม่ากับไทยเชื่อมกันจีนกับไทยเชื่อมกันเพราะว่าจีนเข้ามาทางเรือใช่ไหมเข้ามาทางอ่าวสัตหีบปุ๊บวิ่งผ่านเส้นหลักเมืองรองคือเมืองท่องเที่ยวเมืองพัทยาแล้วจากเมืองพัทยาเข้ากรุงเทพจากกรุงเทพเข้าไปสู่เมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองกาญจนบุรีแล้วจากนั้นเข้าทวายของพม่า เส้นนี้เป็นเส้นทองคำ รวยที่สุด มันรวยยังไงครับ หนึ่ง ขนส่งสินค้าได้ สอง ท่องเที่ยวได้ สาม ทำอสังหาริมทรัพย์ได้ เอ๊ะ ทางอสังหายังไง ก็กระจายความเจริญออกจากกรุงเทพไงฮะ สร้างเมืองให้แผ่ขยายออกจากกรุงเทพ สามารถที่จะสร้างเมืองเมืองอะไรฮะ เอ่อ ไปสร้างบ้านจัดสรรกันได้นะ คุณสามารถที่จะ อยู่บ้านนอกกรุงเทพ แล้วก็ขึ้นรถไฟความเร็วสูงเราเข้ามาทำงานในกรุงเทพได้ ถ้าคุณทำเส้นผ่านรถไฟความเร็วสูงผ่านเส้นนี้ เพราะมันเป็นเส้นที่วิ่งเข้ากรุงเทพได้ไง เออ เห็นไหม มันได้สารพัดอย่างแล้วกรุงเทพมันก็จะดีขึ้นมลภาวะก็ลดลงถ้าเมืองมันขยายตัวนะ หัวใจสำคัญก็คือว่าต้องขยายมันออกไปขยายเมืองออกไปนะ แล้วไทยนี่จะเจริญมากเป็น civilization เลยครับสำหรับเส้นนี้ พอนี้สวัสดีครับ